和你一样 เหมือนพ่อเปี๊ยบเลย 和你一样 เหมือนพ่อเปี๊ยบเลย 爸爸，你又把邻居的小孩给打哭了 คุณพ่อว่า ลูกไปต่อยตีกับเด็กข้างบ้านจนเขาร้องไห้อีกแล้วเหรอนี่ 爸爸，你又把邻居的小孩给打哭了 คุณพ่อว่า ลูกไปต่อยตีกับเด็กข้างบ้านจนเขาร้องไห้อีกแล้วเหรอนี่ 你知道人家会说些什么吗 ลูกรู้ไหม คนเขาว่าลูกเหมือนกับอะไร 你知道人家会说些什么吗 ลูกรู้ไหม คนเขาว่าลูกเหมือนกับอะไร 儿子，我知道 ลูกชายว่า ลูกรู้ครับ 儿子，我知道 ลูกชายว่า ลูกรู้ครับ 他们都说我和你小时候一模一样 พวกเขาว่า ลูกเหมือนกับพ่อตอนเป็นเด็กเปี๊ยบเลยครับ 他们都说我和你小时候一模一样 พวกเขาว่า ลูกเหมือนกับพ่อตอนเป็นเด็กเปี๊ยบเลยครับ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ